เปิดข้อกฎหมายแต่งงานซ้อนฟ้องใครได้บ้าง เมียหลวงต้องระวังผิดเรื่องอะไรบ้าง จากเพจทนายคู่ใจได้ให้ความรู้ถึงประเด็นทางกฎหมายเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว โดยโพสต์ไล่ลำดับดังนี้ครับ 1. เป็นข่าวดังหน้าหนึ่ง เมื่อมีสาวเจ้าหนึ่ง บุกไปยังงานแต่งของคู่บ่าวสาว โดยเอาทะเบียนสมรสไปถามหนุ่มเจ้าบ่าวว่า จัดงานแต่งงานใหม่ได้ยังไง ในเมื่อทะเบียนสมรสยังคาอยู่กับตนเอง มิหนำซ้ำหนุ่มเจ้าบ่าวรายนี้ยังเป็นตำรวจอีกด้วยครับ 2. ซึ่งในกรณีการจัดงานแต่งงานแบบนี้ โดยทะเบียนสมรสยังคาอยู่ ไม่ได้มีการหย่าขาดจากภรรยาเก่า ในทางกฎหมายนั้นไม่สามารถจดทะเบียนสมรสใหม่ซ้ำซ้อนได้นะครับ หากจดทะเบียนสมรสใหม่ก็จะตกเป็นโมฆะ กล่าวคือไม่มีผลผูกพันเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองครับ 3. ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงอาจจะเลิกราต่อกัน แยกทางกันอยู่หรือไม่ก็ตาม แต่ในทางกฎหมายหากทะเบียนสมรสยังคากันอยู่ ก็ต้องถือว่าเป็นสามีภรรยากันอยู่ หากจะเลิกกันให้ถูกต้องตามกฎหมาย กฎหมายกำหนดว่าให้ไปจดทะเบียนหย่าหรือฟ้องหย่าตามขั้นตอนกฎหมาย 4. เมื่อฝ่ายหนุ่มเจ้าบ่าวยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าหรือฟ้องหย่าให้แล้วเสร็จ แต่กลับไปจัดงานแต่งงานกับเจ้าสาวใหม่นั้น ในทางกฎหมายถือว่าเป็นการยกย่องผู้อื่นฉันภริยา เรียกง่ายๆว่ามีชู้ ในทางกฎหมายเป็นเหตุให้เมียที่กอดทะเบียนสมรสไว้นั้น สามารถดำเนินการฟ้องหย่าหนุ่มเจ้าบ่าวและเรียกค่าทดแทนจากฝ่ายหญิงที่มาเป็นชู้ได้ หรือจะไม่ฟ้องหย่าเลย แต่จะฟ้องค่าทดแทนจากชู้อย่างเดียวก็สามารถทำได้ครับ 5. ทางออกของหนุ่มเจ้าบ่าวหากต้องการที่จะหย่าแต่เมียไม่ยอมจับมือกันไปจดทะเบียนหย่าก็ต้องดำเนินการใช้สิทธิทางศาลฟ้องหย่าอย่างเดียว ซึ่งในทางกฎหมายนั้น การที่จะใช้สิทธิทางศาลในการฟ้องหย่านั้น ก็ต้องมีเหตุผล เช่น ฝ่ายหญิงมีชู้ แยกกันอยู่เกิน 3 ปี จงใจทิ้งร้างอีกฝ่ายไปเกิน 1 ปี พฤติกรรมชั่วร้ายแรง วิกลจริต เป็นโรคร้ายแรง ทำร้ายร่างกายอีกฝ่าย หรือไม่อาจร่วมประเวณีกันได้ และอื่นๆ หากไม่เข้ากรณีตามนี้ก็ไม่มีเหตุที่จะฟ้องหย่าได้ ฟ้องไปศาลก็ไม่อาจจะสั่งให้ได้ 6. การที่ภรรยาไม่ยอมจดทะเบียนหย่าให้นั้น ในความเป็นจริงแล้วก็มีเยอะนะครับ บางทีก็ต้องเข้าใจฝ่ายหญิงด้วยว่า เขามีลูกด้วยกัน บางครั้งมันก็ต้องคิดเยอะ กว่าคำว่ารักหรือไม่รัก หรือบางคนก็ยอมกอดทะเบียนสมรสเอาไว้ เพื่อหวังในสินสมรสก็มีเหมือนกันครับ 7. แต่ทั้งนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวดันเป็นตำรวจด้วยนี่สิครับ จะร้องเรียนวินัยผมบอกได้เลยว่างานเข้า เพราะการที่ข้าราชการมีชู้ ถือเป็นการประพฤติชั่ว อันเป็นความผิดวินัยร้ายแรง ถึงขั้นไล่ออกจากราชการได้เลย เคยมีกรณีศึกษาที่ข้าราชการถูกออกจากราชการ เพราะมีชู้มาแล้วหลายราย 8. แต่การที่เมียหลวงบุกไปที่งานแต่งงาน แล้วมีการไลฟ์สด เรื่องนี้ถึงแม้สังคมจะเห็นใจเมียหลวงก็ตาม แต่ในทางกฎหมายก็สุ่มเสี่ยงที่จะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอยู่เหมือนกัน ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ฟังคลิปไลฟ์สดนะ โดยหากมีคำว่าเมียน้อย หรือพูดพาดพิงถึงเมียน้อยแล้วเนี่ย เขาอาจจะดำเนินคดีได้เหมือนกัน ซึ่งมีโทษจำคุกสูงถึง 2 ปี ปรับสูงถึง 200,000 บาท 9. เรื่องในครอบครัวก็ควรคุยกันให้ชัดเจนนะครับ ว่าจะเอาอย่างไร จะหย่ากัน สินสมรส หนี้ร่วม ค่าเลี้ยงดูลูก เอาให้ชัดเจน หากจะเลิกกัน คุยกันไม่ได้ก็ไปว่ากันในศาล ให้ศาลตัดสิน ไม่ใช่ให้มันคาราคาซัง แล้วเป็นเรื่องขึ้นมาแบบนี้ สรุปข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อรู้ข้อกฎหมายแล้ว ใครจะบุกงานแต่งจัดเต็มได้เลยครับ